ข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระแม่คงคา พระแม่โพสพ ซึ่งเป็นเทพเจ้า แห่งน้ำและข้าว ข้าวและน้ำ จึงมีคุณประโยชน์ ต่อมวลมนุษย์ และสรรพสัตว์โลก ซึ่งจะนำพาให้หลุดพ้น ในความทุกข์ และในความหิว ไม่ว่าบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย จะกำลังชดใช้กรรม ในชั้นใด และในภูมิใดก็ตาม ด้วยการระงับกรรมเอาไว้ก่อน ทุกชั้น ทุกภูมิ และทุกเขตแดนพิเศษในการใช้กรรม ขอเชิญบรรพบุรุษทั้งหลาย นับตั้งแต่ต้นตระกูล ทั้งฝ่ายบิดา และมารดา และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ตักบาตรต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เตรียมตัวตักบาตรต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระคุณเจ้า ซึ่งเป็นองค์แทน องค์ประธาน ด้วยการรองรับและการพิจารณา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทางพุทธศาสนา สรรพสัตว์โลกทั้งหลายที่ยังเป็นบ่วงโซ่อาหารมนุษย์ และสรรพสัตว์ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเนื้อนาบุญ ขอส่งกลับคืนสู่จิตกำเนิดเดิมแท้ ขอส่งกลับคืนสู่แดนสวรรค์ชั้นหิมาลัย ขอโอโหสิ ไม่ติดหนี้ไม่ติดกรรม ขอชดเชย ขอชดใช้ บางดวงจิต บางดวงวิญญาณ ยังมาไม่ได้ ยังมาไม่ไหว ยังมาไม่ทัน ก็ขอให้มีสิทธิ์มีส่วน ด้วยบุญวาสนาบารมี อธิวาสนาบารมี อย่างทั่วถึงตลอดไปตลอดกาล สาธุ
ใส่ด้วยใช่ไหมอ่ะพี่ดีเอาพาคินใส่เอาน้ำใส่ด้วย
ขอให้โยมได้ทำหน้าที่ของโยม
เอาน้ำใส่
พระก็ทำหน้าที่ของพระ
เอาพาคิน เอามาเอามาเอามาใส่เอามาใส่เร็วๆ
ทาน ทาน ทานไม่เป็นไร
เอามาใส่ ใส่อีกใส่อีกใส่ให้หมด ใส่ให้หมด
<laughs> เฮ้ยกลับไปกลับมายังไง <laughs> อ้าว
เอาเดี๋ยวดูยังไม่ได้เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จก่อน
สาธุ
สุขี ทีฆายุโกภวะปิวาทนาสิลิสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมวาจันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สา
อายุโตภาละโตทีราวานาโตปฏิภาณโตสุขัสสะทาตังเวทาเวสุขังโสอาทิคัจฉติอายังทัตวาพลังวันนังสุขังจัปติภานาโตทิคายุยาสวะโหติยะถะยะทุปปัสสติติ
สาธุมีสิทธิ์มีส่วนอย่างสุด
ขอให้มีด้วยโตไป แต่ว่านะ
<laughs> สาธุ